โรงเรียนชุมชนนาจารย์วิทยา บริหารงานโดย ผู้อำนวยการ นางวันเพ็ญฤทธิรุ่ง มีข้าราชการครู สิบสาม คน และช่างไฟฟ้า หนึ่ง คน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยแปดสิบ คน โรงเรียนชุมชนนาจารย์วิทยา มีโครงสร้างการบริหารจัดการ แบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มงาน ดังต่อไปนี้ กลุ่มงานบริหารงานทั่วไป มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของบุคคล ชุมชน และองค์กรที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การจัดการศึกษา มีประสิทธิภาพ และประสิทธิผล ขอบข่ายภารกิจการบริหารงานทั่วไป ประกอบด้วย หนึ่ง จัดทำระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ เพื่อใช้ในการบริหารจัดการภายในสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับระบบฐานข้อมูลของเขตพื้นที่การศึกษา มีการประเมิน และการประสานระบบเครือข่ายเป็นระยะ สอง งานเทคโนโลยีทางการศึกษา ครูและบุคลากรนำนวัตกรรม และเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารและพัฒนาการศึกษา สาม ด้านอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม มีการดูแลและพัฒนาอาคารสถานที่ให้อยู่ในสภาพที่มั่นคง ปลอดภัย พร้อมที่จะใช้ประโยชน์ เพื่อให้เกิดความคุ้มค่าต่อการเรียนรู้ สี่ การจัดบรรยากาศในห้องเรียน และรอบบริเวณอาคารเรียนให้สะอาด สวยงามอยู่เสมอ ห้า การจัดห้องเรียนและห้องพิเศษ มีป้ายชื่อระเบียบข้อตกลง ป้ายนิเทศ โต๊ะเรียน และแสงสว่างเพียงพอ มีความปลอดภัย หก จัดให้มีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนทุกคน ให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ และสามารถดำรงชีวิตอย่างเป็นสุขในสังคม มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อให้ครูได้ทราบถึงสภาพปัญหาที่แท้จริงของนักเรียน ได้ทันท่วงที และมีประสิทธิภาพ เจ็ด กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย และกิจกรรม ห้าส นวัตกรรมออนไลน์ อนามัยสิ่งแวดล้อม มีการมอบธงในแต่ละวัน ให้ห้องเรียนที่เข้าเกณฑ์ประเมิน มีรางวัลเสริมแรงบวก งานประกันอุบัติเหตุนักเรียนและบุคลากร มีการให้บริการยานพาหนะแก่นักเรียนในโรงเรียน แปด ส่งเสริมประชาธิปไตย โดยจัดคณะกรรมการสภานักเรียน ทำหน้าที่ฝ่ายพิธีการหน้าเสาธง ในการเคารพธงชาติทุกวัน การประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย เก้า บริการด้านส่งเสริมสุขภาพ นักเรียนได้รับการตรวจสุขภาพ และการรักษาพยาบาลเบื้องต้น มีการติดตามเฝ้าระวัง นักเรียนที่มีพฤติกรรมเสี่ยง และมีห้องพยาบาลทุกช่วงชั้น ขอบข่ายภารกิจของงานบริหารงานทั่วไป ด้านสุดท้ายคือ การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน บริการชุมชน และมีส่วนร่วมในการพัฒนาและบริหารจัดการ เน้นการทำงานแบบมีส่วนร่วม กลุ่มงานที่สอง กลุ่มงานบริหารงานบุคคล ยึดหลักการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้หลักการ พี ดี ซี เอ บูรณาการร่วมกับนาจารโมเดล มีการประชุมปรึกษาหารือ เพื่อกำหนดโครงสร้างภารกิจงานในโรงเรียน และแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานในแต่ละด้าน การดำเนินงานของบุคลากร ยึดหลักการทำงานเป็นทีม ร่วมแรงร่วมใจเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพต่อผู้เรียน ส่งเสริมบุคลากรให้ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ เช่น จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการร่วมเรียนรู้ พร้อมเข้าสู่ระบบ พี เอ การอบรมสร้างสื่อนวัตกรรม เป็นต้น ส่งผลให้การปฏิบัติงานของผู้บริหารและคณะครูได้รับรางวัลครูดีเด่นประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา จัดตั้งมูลนิธิหลวงพ่อภาวนาพุทโธ สงเคราะห์นักเรียนยากจน โรงเรียนชุมชนนาจารวิทยา ร่วมกับชุมชน จัดงานผ้าป่าครบรอบ หนึ่งร้อย ปี ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล นาจาร ตรวจสุขภาพนักเรียนประจำปี ส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ ความสามารถในการสร้างสื่อ เทคโนโลยี ทำให้ครูสามารถสร้างสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ได้ จัดกิจกรรมเสริมขวัญ สร้างกำลังใจบุคลากร โดยจัดกิจกรรมทุกเดือนเกิด เพื่อเสริมสร้างความรักความสามัคคีในโรงเรียน จากการวิเคราะห์สภาพปัญหาปัจจุบันขององค์กรพบว่าผู้บริหาร ครู และบุคลากร มีความรู้ความสามารถ ส่งผลให้ได้รับรางวัลจนเป็นที่ประจักษ์ ปัญหาขององค์กรพบว่า ครูไม่ครบวิชาเอก ความต้องการความจำเป็น ครูวิชาเอกภาษาไทย และวิทยาศาสตร์ แนวทางแก้ปัญหา เสนอขอตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ต่อสำนักงานเขตพื้นที่ กลุ่มบริหารงานที่สาม คือกลุ่มบริหารงานงบประมาณ บริหารงบประมาณด้วยความโปร่งใส ถูกต้อง และมุ่งเน้นประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน โรงเรียนชุมชนนาจารย์วิทยา มีการศึกษาสภาพปัญหาในการจัดการเรียนการสอน และการบริหารจัดการด้านงานงบประมาณ เพื่อนำมากำหนดกลยุทธ์ ตัวชี้วัด และเป้าประสงค์ เพื่อจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา นำไปสู่การกำหนดแผนงาน โครงการ และกิจกรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั้งนี้ โรงเรียนชุมชนนาจารย์วิทยา ได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อเป็นกรอบแนวทาง ในการบริหารจัดการงบประมาณ ตามแผนงาน โครงการ และกิจกรรม ที่กำหนดไว้ในปฏิทินการดำเนินงาน ในแต่ละโครงการ ที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการจัดประชุมชี้แจง เพื่อสร้างความเข้าใจในการใช้จ่ายงบประมาณ เบิกจ่ายงบประมาณให้ถูกต้องตามระเบียบ และตรงตามแผนงานที่กำหนดเอาไว้ ให้กับครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง จัดทำคำสั่งแต่งตั้ง มอบหมายงาน ให้ครูและบุคลากรผู้รับผิดชอบและผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับทราบ เพื่อดำเนินการกิจกรรมต่างๆตามแผนงาน รวมทั้งใช้จ่ายงบประมาณได้อย่างถูกต้อง และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน ครูและบุคลากรผู้รับผิดชอบ มีการดำเนินการต่างๆ ตามที่กำหนดเอาไว้ในแผนปฏิบัติการ เมื่อสิ้นสุดปีงบประมาณ ผู้รับผิดชอบแผนงาน โครงการหรือกิจกรรม มีการสรุปรายงานการใช้งบประมาณตามแผน ประเมินผล และนำผลปรับปรุงพัฒนาในปีงบประมาณต่อไป เพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน และเป็นไปอย่างต่อเนื่อง กลุ่มงานบริหารงานวิชาการ หนึ่ง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียน โรงเรียนชุมชนนาจารย์วิทยา มีการจัดการเรียนการสอนตามมาตรฐาน ตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน เช่น จัดการเรียนรู้ที่เน้นทักษะอาชีพ ให้มีรายได้ระหว่างเรียน จัดกิจกรรมการเรียนการสอน คอมพิวเตอร์ เพื่อให้เหมาะสมกับผู้เรียน และจัดการเรียนการสอน โดยใช้กระบวนการ Active Learning สอง การใช้สื่อ นวัตกรรมที่ทันสมัยในการจัดการเรียนการสอน สาม การจัดการเรียนการสอนที่เน้นการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ทางโรงเรียนชุมชนนาจารย์วิทยา มีห้องสมุดที่สะอาด มีความเป็นระเบียบ และมีผู้เข้าใช้งานอย่างสม่ำเสมอ สี่ พัฒนากระบวนการ การวัดผล ประเมินผล ตามสภาพความเป็นจริง มีการวัดผลประเมินผลที่หลากหลาย เน้นประเมินผลตามสภาพความเป็นจริง มีการประเมินผลก่อนและหลังเรียน บันทึกคะแนน รวมทั้งจัดทำเอกสารให้ครบถ้วนเป็นปัจจุบัน การบริหารงานทั้งสี่กลุ่มงานข้างต้น เพื่อให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนชุมชนนาจารย์วิทยา ที่กล่าวไว้ว่า จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ สู่ความเป็นเลิศ ส่งเสริมทักษะอาชีพ และการใช้เทคโนโลยี นักเรียนมีสุขภาพกายจิตดี ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขอบคุณค่ะ